สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์เกี่ยวกับมุมมองในการทำงานของพวกคุณหน่อยค่ะ
อ๋อ <coughs> ผมมีอยู่5ข้อครับที่ผมจะไม่ทำในเวลางานครับข้อที่1คือสิ่งที่ผมทำไปแล้วผมจะไม่ทำครับ
ใช่ใช่ใช่ในเมื่อทำไปแล้วทำไปทำไม
ข้อที่2สิ่งที่ผมทำไม่เป็นผมก็จะไม่ทำครับ
ได้ในเมื่อทำไม่เป็นจะทำยังไงจริงไหม
ครับ ข้อที่3งานเร่งด่วนผมก็จะไม่ทำครับ
อันนี้จริงอันนี้จริงมากเลยถ้าเกิดว่าเร่งด่วนข้อผิดพลาดมักจะเกิดขึ้นได้ง่าย
พูดอีกก็ถูกอีกนะ
พูดอีกก็
ปากแตก <laughs> โอเคครับข้อที่4ครับงานไม่เร่งด่วนผมก็จะไม่ทำครับ
ไม่แปลกนะในเมื่อมันไม่ด่วนจะทำไปทำไมอ่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่5อะไรที่ผมไม่อยากทำผมก็จะไม่ทำครับ
เราไม่ทำใช่เราไม่ทำ
ใช่ <coughs> คุณรู้ไหมครับว่าคติประจำใจของพวกเราคืออะไร
บอกไปเลยลูกพี่บอกมันไป
ตั้งใจฟังนะครับคติประจำใจของพวกเราคือทำเยอะผิดเยอะทำน้อยผิดน้อยถ้าไม่ทำเลยก็จะไม่ผิดเพราะฉะนั้นพวกผมเลือกที่จะไม่ทำครับขอบคุณครับ เฮ้ยหยุด นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วทำไมไม่รู้จักดูนาฬิกาบ้าง ฮะ
โอ้ฉันสายแค่2 นาทีเอง
คุณเป็นถึงประธานบริษัทแต่ไม่รู้จักเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานคนอื่นแถมยังกล้ามาสายอีกด้วย คุณทำแบบนี้แล้วพวกผมจะเชื่อมั่นในตัวคุณและองค์กรของคุณได้อย่างไรครับ
ฉันขอโทษค่ะขอโทษ
เห็นแก่ตัวที่สุด นี่ผมเห็นแก่ที่คุณสำนึกผิดนะรอบนี้ผมจะยึดแค่เฟอร์รารี่แล้วกัน หากมีรอบหน้าอีกผมจะยึดบ้านคุณด้วย
ไม่นะนี่คุณยึดบ้านฉันจนเหลือแค่5 หลังแล้วเนี่ย
เป็นถึงประธานบริษัทแต่แอบมาเล่นเกมในเวลางานเนี่ยนะ แล้วแบบนี้คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปหาเงินเพื่อมาจ่ายเงินเดือนให้พนักงานล่ะ
ฉันขอโทษค่ะฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
เอาโทรศัพท์มานี่ ไว้ถึงเวลาเลิกงานแล้วผมค่อยคืนให้ อย่าอู้งานล่ะ หยุด แค่อนุญาตให้กลับบ้านลูกค้ารออยู่ห้องรับแขกรีบไปจัดการทำให้ลูกค้าเซ็นสัญญากับเราให้ได้ไป ไป
ดื่มหน่อยนะครับคุณซีน
ขอโทษนะคะคุณนิวฉันดื่มไม่เป็นนะคะ เออ <laughs> ดื่มนิดเดียวก็ได้ค่ะ
อืมรสชาติดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
คุณนิวชอบฉันก็ดีใจค่ะ ฉันทำให้ลูกค้าเซ็นสัญญาได้ละ <laughs> เป็นไงฉันเก่งปะ
กรุณาถ่อมตัวหน่อยครับคุณซีน คิดว่าเป็นประธานบริษัทมันง่ายขนาดนั้นเลยหรือ คุณเห็นประธานบริษัทตึกข้างๆเราไหม เขาทำงานหนักทุกวันเพื่อพนักงาน แล้วคุณล่ะ ทำไมมายืนบื้ออยู่ตรงนี้
ฉันขอโทษฉันผิดเองแหละ ต่อจากนี้ไปอ่ะฉันจะทำงานให้หนักทำงานไม่พักทำงานเพื่อหาเงินเอามาจ่ายเงินเดือนให้กับพวกคุณทุกคน
ดีละคิดดีทำดีอ่ะดีละ
คุณเบนคะ ไม่ทราบว่ารปภ.ผู้สูงส่งอย่างคุณเนี่ยทำไมถึงได้ยอมแต่งงานกับเจ้าของธุรกิจธรรมดาธรรมดาแบบนี้ล่ะคะ
ทีแรกผมก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าเขาเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาเปรียบพนักงานแบบพวกเราอยู่แล้ว แต่นี่เขาไม่ใช่นะครับเขายอมทำงานหนักยอมเสียสละเวลาพักผ่อนเพื่อที่จะหาเงินมาจ่ายเงินเดือนให้กับพวกเราด้วยความขยันขันแข็งนี่เองผมถึงได้ยอมลดตัวมาแต่งงานกับเขานะครับ
ตื่น กูเรียกมึงตั้งนานกว่ามึงจะยอมตื่นเนี่ย ถ้ามึงง่วงขนาดเนี้ยพรุ่งนี้มึงก็นอนอยู่บ้านไม่ต้องมาทำงานกูไล่มึงออก
ชีวิตผมก็แบบนี้แหละครับ ได้แค่ฝัน คุณซีนครับผมขอโทษให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับคุณซีน